วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธออย่าให้เธอชะเง้อคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มาฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธออย่าให้เธอชะเง้อคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่
กาลิกาลิกาลิสุมกาลิกาลิสุมกาลิกาลิสุม สุลุซัมบาลู สุลุบาชิกา สุลุ ตามจังหวะหันหันหน้าเดินเป็นวงกลมเอาใหม่ออกกำลังกาย เอาเดินด้วยออกกำลังกาย ออกกำลังกาย พวกเราชายหญิง อย่ามัวหยุดนิ่งวิ่งแข่งพร้อมกันเฮ้ยมาที่ไม่บวชบวชมีสาวกันคนเก่งคนนั้น คนเก่งคนนั้น จะกลุ่มหกคนหกคน หัวกันครับหนึ่งสองสาม
เอา อ๋อหอยหีบแล้วก็นี่เออ
ดึงลงมาเลย ฮึบ หัวเหี่ยมดูเอาไปหัวครับสอง
เออ เฮ้ยเออ
เออหางซ้าย
เออเออ
เอ
เอ
อ
อ
สุดยอด
เอา เอาเอาขึ้นข้างบนมีหัวไม่ใช่เหรอหีบเลย
อ่ะ คราวนี้เอาพร้อมกันผมจะดูของใครของมัน เอาใหม่ทุกคนขอเป็นคอควายหมดเลย แล้วผมจะถามว่าคอควายหมายถึงอะไร เอาพร้อมกันกระโดดหนึ่งสองสาม เอาคอควายหนึ่งสองสามเต้น
โอ้ย แล้วเป็นคุณครูที่เป็นบะหมี่แฟนนะมันมางามแต่ว่าคอควายมึงนะเออ
พอละพอละหยุดเกมโอ้ จะจ้องแต่คนเดียว เอาก็
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกันเอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน